อ่ะสวัสดีครับ ผู้ใดนี่
ครับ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 
เฟซบอกคือครับ
เอาสวัสดีครับว่าเป็นเอ็กโคให้ไม่เอาดูต้องเอาไหมดู
อ๋อ
ต้องเอา
สวัสดีครับ
ครับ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 
โอ้โห
โอ้ เอ็กโค
เอ้าเสียงหัวเราะไหม
แล้วมาก็เป็นคน
โอ้โห
โอ้
เออ
นี่ก็ได้คิด
แขก
เอา
แขกรูดเอ้ย แม่นปะ
บักเก็บร้อน
อ๋อแขกหลอดครับแขกหลอด
เก็บร้อน
แขกหลอดครับ จำได้ปะครับ
บ่ครับเอา
เอ้า
จำได้อยู่ครับ
อ๋อจำได้อยู่
อันไม่มือเดียวนี่
มี
ไม่มือเดียว
เมียอยู่พุ่น
เมียมือใด
โอ้
มือเดียวบ่รับมุกเลยว่า
เอ้าขันรับมุกมันสิตกของมันตัว
พี่
เออ
บ่แปลกบ่แปลก สุขเสมอมัน
สันสมือ
เสมอมันเชื่อไหม
เอาเหรอ
พี่น้องบางคนอาจจะ เห็นสอดพอว่าให้แว่อยู่คลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้หรือว่าอันนี้คลิปเมียก็ ช่องไฟก็ ช่องคลอดบ่
แมนเฮ้ยบอแมน
เนี่ยช่องคลอด
YouTube YouTube
คลอดเจ้า ฮะ
YouTube
โอ้ทำ YouTube ด้วย
YouTube
YouTube
YouTube YouTube
เดี๋ยวนี้กำลัง
YouTube คนมันแพง
เห็ดแจกครับฮะ
เออคนมันแพง FC สันหน่อย
A FC สาวน้อยคนบ้านแพงโบ F A คนบ้านแพง FC สาวน้อย
แมนแมนแมน มีประเด็นสิมาถามครับผม
แถมมา
ถามแขกดูดเอ้ย แขกหลอด
แขกดูด
เออแขกดูด
บักดานะแขกดูด
ถามแขกหลอดว่า มันมีประเด็นคำถาม
ถามเดีย
ถามว่าตอนนี้ประเด็นที่ว่าอุ๋งอิ๋ง
บ่
กับคำว่าสาวน้อย
มีดอก
คือบรรยายไปหลายกับว่าได้เพราะว่าเขาคนดังนี่
อืม
นี่เขาก็นี่
ฮะ ซ้ายหรือขวา
คนนี้
หูบ่ครับ
จมูกคนจมูก
คนดังคนดัง
จมูก เพราะว่า บ่เลี้ยงคนดังเนาะ แม่นบ่มีงานของวงหรือว่าบ่ได้ไปรำเขาก็ งานอีเวนต์อันนั้นอันนี้พอแค่แหละ
อืม
ปวดผู้บอกงูบอกแกง
อืม
แล้วก็เงินทองมันก็ไหลมาที่มาบ่
บักสมโอได้ปะ
แล้ว
โพดโพบอกโม่บักแตงสมโอชโยโหฮิวเอง ว่าได้
บ่เข้า มันต้องบ่เข้าก่อน
กระแสเขาบอกว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง สร้างขึ้นมา เริ่มต้นขึ้นมา
เฮ้ยอย่าบอกไปเรื่องปานนั้น
โอ้
ไม่ได้ลงสร้างนี่
เอา มันมีคำถามว่าสาวน้อยกับสมัยนี้กับอุ๋งอิ๋งเข้ากันพอดี
โอ้ มันคนละอย่างคนละอย่าง
เข้าแก๊ป
เว้าเรื่องสมัยนี้กับสมัยก่อนนี่ตอนแต่กี้มันก็สมัยเขาเอิ้นสมัยตามยุคตามสมัย
แม่นแม่น
เพราะว่าเฮ็ด บางเที่ยก็มันอยู่กับเงินกับคำแหน่
เงินกับคำ
กำแก้ว
เงินกับคำ
แม่นกับเงินกับทองนี่ล่ะ
มันกลับคำแล้วมันสิไปแบบใด
หาย
<laughs>
เพราะว่า เฮ็ด บอกง่ายผู้เฒ่าเฮ็ดแต่กี้เลาค่ากำปั้นเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
ห่าเที่ยก็ ลำบาก
โบด วันนั้นจะจัง300,000บอกออก
เออผู้เพิ่นได้เพิ่นรวยก็ดีใจนำเพิ่นล่ะเรามีส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะ
ผู้เพิ่นได้เพิ่นรวย มื้อนี้ก็คือว่าบางคนก็บอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงชื่อคณะสาวน้อยนี่มันสมกับตอนนี้เลย
แม่น
เพราะว่ายุคสมัยของสาวน้อยสมัยนี้ต้องบอกว่า
บ่มีผู้เฒ่าบ่มีผู้เฒ่า
วัยทีน
อืม
แม่นบ่
ไอ้ที่นี่หมายความว่า
วัยทีนก็10กว่าๆอย่าไปออกเป็นภาษาไทยหลาย
อืม It on at the boy at the baby กิ๊บกิ๊บ
กิ๊บกิ๊บครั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 บ
บอยแบนด์ยุคแรกของสาวน้อยล็อกเรียนก่อน ล็อกของที่มุ่นนี่
ล็อกจอก บอยแบนด์ ของสมัยตะกี้นี่ล็อกของที่มุ่น ไอ้นี่บ่ทันติดตามบ่ทันรู้เรื่องเนาะ
เอ้ยผู้ใดว่า
ตะกี้เพิ่นไปเรียนไปเฮ็ดงานกันอยู่สนามบินแหมไปอยู่กระตุกเครื่องบินอยู่ตะกี้
<laughs>
คันใดบ่ติดก็สิไปอยู่อยู่หั่นเนาะแม่เนาะ
FC ผมเรียกว่าคันไผฮู้จักล็อกของขี้มูลต้องฮู้ว่าแขก
เออต้องฮู้ลึกซึ้งในบึ้งหัวใจรวนแล้ว
ตะกี้ว่าแม่แขกร้อนตะกี้เป็นล็อก
บ่เกียบบ่เกียบ
บอยแบนด์เอส
ไปยืนให้ยังบู้อยู่กลางอัฒจันทร์น่ะ
ว้ายแล้วมอยๆน่ะออกภาษา
เออ <laughs> มึงบ่มึงก็ยังตามหาอยู่เด้
เด็กหัวแล้ว แต่ว่าเทปคาสเซ็ตนี่มันยังอยู่นำผู้ใดมันนำไอ้หยุดบ่
แม่น
แต่ขนาดอยู่เรือนบ่ได้เก็บไว้อะ เพราะว่า บริษัทอีเวสเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นสิแก่ลงมาขายภาคอีสานบ้านเฮาตะกี้มัน
บ่เทป
ซีดีเด้
เออ
บัดนี้แก่ขึ้นมาจากกรุงเทพมาฮอดโคราชรถขวมก่อน
บ่ดังเลย
เลยมาบ่ถึง
มาบ่ถึง
โอ
ดวง้ดาว
ยที่มาครับ มันก็เลยเป็นดาว
อัลบั้มสองว่าแม่นให้ซอสลามบ่แต่งให้ติเลยอัลบั้มแรกเลย
ดาวดับ
นะแบบบ้า
ตะกี้เนาะ
นี่ครับมาโซเล
โสขีตา
เออ
กับอ้ายกับไส้กับน้องกับลุง
โซเลกับน้องนะครับก็ มีหลายชื่อเนาะ
เขา เอิ้นควบผูกพันหรือว่าสายนิ่งสายแน่น
แมนแมน ก็เห็นตั้งแต่น้อยๆแล่นเล่นนำกัน
ถึงจะปลาหำหำตัวน้อยๆซ้ำตัวนี้
เออ หำน้อยๆตอนนี้หำเท่าใด
หำตัวโอ้ย
อุ้ยออกชื่อออกชื่อ
ว่าตั้งแต่กี้มันได้เป็นหยังก็เป็น11ฮีโร่
<laughs> นี่แหละครับก็มาให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ฟังว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง กับ ตะกี้ นะครับกับตอนนี้
กับแตะก่อน
มันเข้ายุคเข้าสมัยกัน
แตกต่างกัน
กับวัย แล้วก็มันเป็นการประยุกต์ของคนรุ่นใหม่
แม่นแล้วก็
บ่แม่นแค่เอาเรื่องงานอย่างเดียวมันประยุกต์หลายๆอย่างนะครับก็เลย
ประโยชน์หลายอย่างเรากองทัพนี่มันต้องเดินด้วยกำลังหรือว่าเดินด้วยห้องด้วยกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังเงินกำลังใจ
แม่นครับ
รถสาวหน่อยมาก
ซึ่ง
แต่ผู้ใดขับมา
บ่ฮู้ครับ
ฮะ
ในเมื่อ
เย่
มีกำลังใจกำลังเงินมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันสิไปใช้เสียครับ
แม่นครับ มันพร้อมแล้วนะ
แม่นครับ
ครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่ สิบอกพี่ๆน้องๆว่ามาคุยกับแขกหลอดแล้วผู้ใดอยากเห็นแขกหลอด นี่ครับแขกหลอดหลอดหลอดของแท้ นะ
ฟังสำเนียงบ่
หลอดวะ เออ เอา
นี่เพิ่นว่า แขกหลอด กินมัน เสียก
เชียก
กินเพียกมันสั่น กินทั้งมันกินทั้งเพียกมันทั้งเสียกทั้งสั่น อ๋อยัง ตะกี้ยังตะกี้จะตกโต๊ะด้วยตะกี้เหรอ
แปลกินทั้งมันกินทั้งเผือก
ฮะ
กินทั้งเสือกกิน
มันเสียกมันสั่น
อ๋อ ครับสำหรับคลิปนี้อ่ะแค่นี้ก่อนครับ
ครับ ครับ
เอาลาพี่ลาน้องเนี่ย
ครับล่าครับ
สำบายดีครับ
ขอบคุณพี่น้องเขามาเบิ่งขอบคุณพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจครับ ว่ามื้อนี้ช่วงนี้ก็คือ เฮ็ดงานแต่งงานของอาหำหรือว่า คุณ เสียถูกไฟฟ้า ช็อตบัดนี้ มื้อนี้มื้อสุดท้ายหักหอหรือว่าเพิ่นไปป่ามื้อวานนี้ เพิ่นก็เลยหักหอหรือว่าแจกข้าว ประเพณีเดี๋ยวนี้ประเพณีมันบ่คือเก่าคือหลังคือกันเด้ เพราะว่าสมัยแต่กี้ต้องท่ามื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นบักไว้
มันเปลี่ยนไป แม่น
เดี๋ยวนี้มันเป็นวิวัฒนาการสมัยใหม่ เฮาเลยมาเฮ็ดรวบรัดตัดตอนบางญาติบางกลุ่มเพิ่นเฝ้าเพิ่นฟังหรืออิหยัง
แม่นมันมีอาชีพเนาะ
มันตามสมัยตามสมัย
ตามสมัย
ครับ บ่คือทางบางบ้านเพิ่นยังรักษาประเพณีเก่าๆ
อืม
อันนี้คือสมัยใหม่แบบใหม่
ให้มันเข้ากับยุค
ข้อจอครับ ข้อจอคมจวดครับอย่าลืมกันแล้วกันแขกหลอดข้อจอคมจวด
โอเค คมจวดครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง
แม่น
YouTube คนบ้านแพง FC สาวน้อยครับ
ครับ
นะครับก็ โดนๆจะได้ มาหาพี่หาน้อง
ครับ
นะครับแล้วก็มาพ้อแขกหลอดนี่แหละครับเป็น
คำว่าใจยังพอกัน
อะ
บ่ใจยังพอกันเพราะว่าอ้ายกับเรียนงานอยู่ไกล
โอ้ย แมนแมนแมนก็ลงไปหาในตัวละ
ฮะ
ไปแก้เคียงบินซอยนะ
โอ้ยคือสิบ่ฮอดโคราชดอก <laughs> เย็ดคือสิบ่ฮอดโคราชดอกเนาะ การอันมันความแบบว่าคือจังกันไหม
ฮะ
ยังดีสิดีเนี่ยสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับเว้าน่วหัวม่วนกันครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
พี่ หาลูกครับ